ตอนนี้บอนดี้เจลลี่ครบรอบ 3 ปีแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาไล่เรื่องราวว่าแต่ละสูตรเนี่ยแต่ละปีมีสูตรไหนบ้างวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ มาทายกันว่าปีแรกของบอนดี้เจลลี่ออกสูตรไหนบ้างหยิบผลไม้สีนั้นขึ้นมาเลยค่ะ ถูกต้อง แล้วมีสีไหนอีก ถูกต้อง เจลลี่ชามะนาวและเจลลี่แอปเปิล celery นะคือคู่แรกของบอนดี้เจลลี่ที่ออกในปีแรกเลยนะและต่อมาครึ่งปีหลังเราออกสูตรอะไรบ้างครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังถูกต้องใช่แล้วค่ะเพื่อนๆครึ่งปีหลังเราออกเจลลี่คอลลาเจนและเจลลี่ราสเบอรี่ออกมานะคะเป็นคู่ผิวและปีที่ 2 ของบอนนี่เจลลี่ต้นปีออกสูตรไหนบ้างสองรสชาติสองรสชาติเฮ้ยใช่แล้วเจลลี่แคลเซียมและเจลลี่เมลอนนั่นเองและกลางปีที่ 2 เราออก 1 สูตรคือสูตรไหนเอ่ยสูตรที่ 7ถูกต้องนี่เลยค่ะเพื่อนๆเจลลี่วิตซีรสเรนจีหรือว่ารสส้มลิ้นจีชอบกินไหม ชอบกินค่ะตัวนี้นะคะเติมวิตามินซีให้กับร่างกายเลยนะสูตรสุดท้ายสูตรที่ 8 ของบอนดี้เจลลี่คือสูตรไหนคะสีไหนเอ่ย
โอ้โห
ถูกต้อง Oh my
รู้ได้ไงอ่ะ
god นี่
แฟนตัวจริง
ใช่เจลลี่ปาร์ตี้นะคะทุกคนเป็นสูตรที่ 8 ของบอนดี้เจลลี่ที่เราทำออกมา0แคลชอบไหม และนี่คือบอนดี้เจลลี่ทั้ง 8 สูตรที่เราครบรอบ 3 ปีแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ support บอนดี้เจลลี่ตลอดมานะแล้วก็ดีใจที่บอนดี้เจลลี่เนี่ยได้ดูแลสุขภาพทุกคนในทุกๆวันอย่าลืมพกไว้ติดตู้เย็นติดกระเป๋าหรือว่าติดติดเลยติดเลยติด
ติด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 
อ่ะบีบีมีอะไรจะขอบคุณเพื่อนๆไหมคะ
ขอให้ทุกคนกินบอนนี่เยอะๆจะได้สุขภาพแข็งแรง
เอ้ยปีนี้ปีที่ 3 แล้วแล้วก็ขอให้ support แบบนี้ตลอดปีและตลอดไป
ตลอดไป
เย
เย้
้
เอาหมดเลยก็ได้ลูก
เฮ้ยกินไปหน้าหนู
ให้ป๊าป๊า
อ๋อ
อ๋อห่วงพ่อไงเขารักพ่อให้พ่อขี้
โอ้เขาก็รักเนาะ